กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ พ้อกับผมคือเก่านะครับ เชฟนกแก้วสายฟู้ดการกินบ่เฮ็ดให้จ่อยนะครับ มาในช่องแรปเปอร์การเกษตรนะครับ ก่อนพี่น้องนะครับสิรับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นะครับ ให้ช่องแรปเปอร์การเกษตรเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆนะครับ เฮ็ดคลิปดีๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ มื้อนี้กะฤกษ์งามยามดีนะครับ เว้นว่างจากการบินโดรนนะครับ ก็เลยมาตัดหญ้าคะน้านะครับ มาถางหญ้าคะน้านะครับ หลังจากหายหน้าหายตาไปโดนนะครับ พาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ่งนะครับ อันนี้ก็คือข้าวซีพีตอง 8 นะครับ ที่ถืกน้ำท่วมนะครับ แต่ว่าก็รอดมาได้นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มเขียวแล้วครับ เริ่มแตกกอแล้วครับ หลังจากโยนไปได้หลายมื้อเติบนะครับ อันนี้แม่นซีพีตอง 8 เบิดนะครับ นาโยนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ซีพีตอง 8 ทั้งลุ่มพุ้นก็เป็นน่าน 59 เบอร์ 18 นะครับ ตราซิโต้นะครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องนะครับ ไปเบิ่งกันเลยนะครับ ว่ามันเป็นจังใดนะครับ อันนี้ก็มาตัดหญ้าคะน้านะครับ คะน้าก็ฮกแท้ฮกว่านะครับ บ่มีฮอดเวลานะครับ สิมาตัดนะครับ ก็เลยได้มาตัดมื้อนี้นะครับ ก็แล้วนะครับ อยู่นี่ก็ทั้งเบิด 8 ไร่นะครับ ตัดแล้วภายในเช้าเดียวนะครับ นี่ครับ หญ้าคะน้าค่อนข้างที่ฮก อันนี้ก็ซีพีนะครับ อันนี้เหลือจากน้ำท่วมตอนฝนมาแฮงๆนะครับ นี่ครับ ข้าวดอกำลังแตกกอเลยนะครับ อันนี้แม่นข้าวน่าน 59 เบอร์ 18 พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ เขียวลงไปพุ้นฮอดลุ่มพุ้นครับ น่าน 59 เบอร์ 18 นะครับ ตราซิโต้นะครับ นี่ครับ ข้าวก็ได้ประมาณ 2 เดือนนะครับ 2 เดือนกว่าๆนะครับ หญ้าก็กำจัดไปแล้วนะครับ แต่ว่าขึ้นมาใหม่อีกแล้วนะครับ นี่ครับ ขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ส่ำนี้ได้นะครับ นี่นะครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ น่าน 59 เบอร์ 18 ตราซิโต้นะครับ อันนี้หลังจากโยนได้ประมาณ 2 เดือนนะครับ เบิ่งแตกกอดีนะครับ แน่นเอียดนะครับ แต่ว่าไฮ่นี่ทรงเหลืองๆนะครับ สงสัยขาดธาตุสารอาหารนะครับ ต้องเอาสารอาหารนะครับ มาเติมละนี่ ไฮ่นี่บ่อยากเขียวคือหมู่นะครับ อยากออกเหลืองๆนะครับ นี่ครับ ต้องเอาสารอาหารมาเติมนะครับ พาพี่พาน้องย่างลงไปพุ้นไกลๆนะครับ พุ้นหม่องต้นไม้ใหญ่พุ้นนะครับ มื้อนี้ก็ลูกค้าโทรมาให้ไปบินโดรนนะครับ ก็หลายนะครับ ฝนก็ตกไปบ่ได้นะครับ เลยมาตัดหญ้านะครับ ถางหญ้าคะน้านะครับ นี่ครับ อันนี้อยากกินปุ๋ยบ่หรือจังใด ออกเหลืองๆอยู่นะครับ อันนี้ก็เขียวนะครับ คนนะ เขียวขนาดเลยนะครับ โอ้ย เมื่อยเติบพี่น้องเอ้ย นี่ครับ อันนี้เฮ็ดนาแบบ ยุคใหม่นะครับบ่ได้ดำนะครับโยนเอานะครับ คุณนะครับปาด เป็นตะสะอ่อนนะครับน่าน59เบอร์18ตราซิโต้นะครับเตี้ยหอมต้านทานโรค เบิ่งพี่น้อง เบิ่งการแตกกอพุ่นนะ แน่นเอียด เห็นไหมพี่น้องพุ่นนะครับ แทบสิว่าเห็นขี้ดินแล้วครับ นี่ครับ การแตกกอ แตกกอดีขนาดนะครับพุ่นนะ พูดลงไปไกลๆพุ่นนะครับงานเบิดนะครับ เป็นน่าน59นะครับ ตาซิโตนะครับ นี่ครับ บึงพี่น้องเอ้ย มีตะกอใหญ่ๆพี่น้องอันนี้นายุนนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เข้าประมาณ2 เดือนนะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับสิใส่ปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ย กะแนะนำให้ใส่20-8-8นะครับ เพราะว่าเขาสิได้รับ ธาตุอาหารนะครับทุกตัวนะครับเพราะว่าสิเป็นไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับ นี่ครับคันที่ใส่ปุ๋ยทางดินนะครับ คันฉีดทางใบก็แนะนำให้ใส่20 20 20นะครับ พูนนะพี่น้อง ฮอดพูนเห็นปะ ปฏิโท นี่ครับน่าน59เบอร์18ตราซิโต้นะครับ เตี้ยหอมต้านทานโรคนะครับพี่น้อง ดูนะ ตาย มีตะกอใหญ่ๆนะครับพี่น้อง ดูนะ มีตะกอใหญ่ๆนะครับ ยังไม่ทันได้มาฉีดปุ๋ยกับฉีดยา ฆ่าหนอนเลยนะครับเพราะว่าบ่มีเวลานะครับเพราะว่า ช่วงนี้ไปรับจ้าง ฉีดยาฆ่าหญ้ายังไม่แล้วอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับแต่ว่าเดือนสิงหาแล้วก็ น่าสิ เบิดนะครับเบิด ฤดูการฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วครับ มาเบิ่งก่อพี่น้องพุ่นนะ ปาด ก่อได้นะ พุ่นนะ มีแตะก่อใหญ่ๆพี่น้องพุ่นนะ แต่ก่อดีคักนะครับพี่น้อง นี่ครับ น่าน59เบอร์18ตราซิโต้นะครับ เสมอกันจัดพุ่นนะครับ พุ่นนะ เลี้ยวไปนี่เสมอกันจัดเบิดนะครับ โอ้ เขาทาอยู่นะครับ น้านี่ขนาดบ่ค่อยงามปานใดนะครับน้านี่บ่ค่อยงามนะครับ แต่ว่าดินอยู่นี่บ่ได้เผาตอเฟืองนะครับ ก็เลยอยาก ข้าวค่อนข้างที่สีเขียวดีอยู่นะครับ นี่นะครับพี่น้อง แต่ว่าไฮ่นี่อยากออกเหลืองๆอยู่นะครับ อยากกินธาตุอาหารนะครับ เดี๋ยวสิเอาปุ๋ยมาอ่อยจักหน่อยนะครับ พุ้นขึ้นไปฮอดพุ้นนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ กราบสวัสดีครับ